ก็อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นหนังสือมอบอำนาจนะครับ จาก ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ให้ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ในฐานะที่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยในประเด็นที่เป็นผู้จัดหาทนายความนะครับ นะ แล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจในการแถลงข่าวนะครับ ให้กับท่านผบตรพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวที่ท่านมอบอำนาจให้ผมมา ดำเนินการนะครับ นี้ก็หัวหน้าทีมทนายความของท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ก็คือท่านสิริพงษ์พงษ์พันธ์สุขนะครับ อดีต อัยการศาลสูงภาคหนึ่งนะครับ เป็นหัวหน้าทีมทนายความที่มาฟ้องร้องนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ เรื่องที่มีการพูดว่าท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรือรับเงินรับเงินสวยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องประเด็นที่เรานำมาฟ้องนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ก็ได้ขอบคุณทนายตั้มนะครับนะที่ได้เปิดโอกาสนะครับ ให้เอาเรื่องนี้นะครับ มาตรวจสอบในการทำงานของท่าน แล้วก็เรื่องความโปร่งใสของท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มีการยื่นฟ้องนะครับ ทนายตั้มเรียบร้อยนะครับ เป็นคดีอาญานะครับ ศาลเนี่ยประทับรับฟ้องไว้แล้วนะครับ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยจะมีกำหนดในการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ เรายืนยันว่า พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ พร้อมกับครอบครัวนะครับ ยินดีนะครับ รับการตรวจสอบทุกมิตินะครับ ไม่ใช่เฉพาะของทนายตั้มอย่างเดียว ก็ยินดีให้ผู้ ท่านรองจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ ก็ดำเนินการตรวจสอบได้ แม้กระทั่งทีมคณะนายกรัฐมนตรีที่ตั้งมาสาม สามท่าน ท่านก็ยินดีให้ตรวจสอบได้ทุกมิติ แต่ท่านขอให้มีการดำเนินการเนี่ยในกระบวนการยุติธรรมนะครับ โดยเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับ ทนายตั้มก็มีสิทธิ์มาถามค้าน มีสิทธิ์มาซักถามได้ทุกประเด็นนะครับ หรือจะตั้งทีมนายทีมทนายชุดไหนมาก็ได้นะครับ ที่ทนายตั้มเป็นเป็นจำเลยเนี่ยสามารถแต่งตั้งมาซักค้านได้นะครับ พิสูจน์ได้นะครับ ตามเอกสารทางราชการนะครับ หรือพิสูจน์ได้ว่าท่านมีความผิดในเกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีม้า ท่านก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่มีการพิสูจน์แล้วนะครับ ในในกระบวนการยุติธรรมของศาลหรือกระบวนการที่มีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นของท่านจรูญเกียรติปานแก้ว หรือท่านนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐานะครับนะครับ ทุกหน่วยงานท่านพร้อมที่จะรับให้มีการตรวจสอบได้นะครับ ก็ทุกคนยินดีพร้อมดีแคร์หมดครับ พร้อมยินดีที่จะให้ตรวจสอบได้ทุกคนนะครับ อ่านะครับ แต่ขอให้เป็นกระบวนการของศาลนะครับหรือกระบวนการที่ยุติธรรมนะครับไม่ใช่ว่าไปพูดไปเรื่อยนะครับนะแล้วไม่มีหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดนะครับอันนี้คือขอให้สู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ที่ทนายตั้มสามารถเอาสิทธิ์ในการถามเอกสารต่างๆมาเนี่ยมาถามได้นะครับในชั้นศาลได้ นะครับแล้วก็ระยะเวลาไม่นานแค่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเองนะครับยืนยันว่าไม่มีเส้นเงินแม้แต่เส้นเดียวเกี่ยวข้องกับบิ๊กต่อในเรื่องของที่ถูกกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลักษณะที่มาเนี่ยนะครับเป็นการกล่าวหาพี่ต่อนะครับนะซึ่งไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่เอามากล่าวอ้างแล้วก็แม้กระทั่งเส้นทางการเงินที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่มีหน่วยงานราชการหน่วยงานไหนรับรองหรือเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนรับรองการกล่าวหาของทนายตั้มเนี่ยกล่าวหาไปเรื่อยนะครับแล้วก็เลื่อนลอยนะครับนะทำให้ท่านเกิดความเสียหายอันนี้เราถึงบอกว่าให้ทนายตั้มมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมดีกว่าแล้วก็ท่านยินดีให้ตรวจสอบทุกมิตินะครับนะ
ก็มั่นใจว่า ข้อมูลของเขาเนี่ยเป็นเท็จทั้งนั้น ก็จึงให้ฟ้องดำเนินคดีเพื่อจะมาเปิดเผยในชั้นศาล
เชื่อว่าข้อมูลที่ทางทีมทนายได้มาจากผบตรเนี่ยคือ ได้มาครบไหมหรือว่ามันมีบางส่วนที่ยังได้มาไม่ครบในการต่อสู้คดี
ของเรามันไม่ไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลอะไรเนี่ย
ข้อมูลโต้แย้งนะฮะในการที่
อ๋อข้อโต้แย้งมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะฮะ ในตัวที่เขาของฝ่ายทนายตั้มเขาเอามาแสดงเนี่ย มันมีข้อโต้แย้งทุกตัว